สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม การรื้อตู้แอร์ Isuzu D-Max All New โฉมเก่านะครับตัวนี้ ดูสภาพไปก่อน กำลังรื้อได้บางส่วนแล้วนี่ ดูสภาพตู้แอร์ ดูฝุ่นดูฝุ่น น่าจะประมาณ 200,000 กว่ากิโลแล้วคันนี้ ก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้ว น่าจะไม่เคยรื้อมาทำความสะอาดเลย ดูอุปกรณ์ในรถที่เรารื้อออกมาเลย เดี๋ยวรื้ออีกสัก พักหนึ่งเดี๋ยวคอยชมตอน เราถอดตู้ออกมานะครับข้างในจะสภาพไหน คอยชม
เลยมือตูเลย ฮะ หรือพิว บักเปิ้ล
นี่ครับสภาพภายในหลังจากที่เรารื้อคอนโซลชั้นนอกออกไปแล้ว ดูฝุ่น เดี๋ยวเราจะรื้อ ออกมาทำความสะอาดแล้วก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะครับ ฝุ่นเยอะขนาดนี้น่าจะไม่เคยถอดล้างทำความสะอาดสักทีนะครับ ก็ สันนิษฐานว่าตู้รั่วนะครับคันนี้ เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าเปิด แอร์มาพอลมออกมา กลิ่นน้ำมันออกมาด้วยนี่ฟิลเตอร์แอร์ สภาพ ตันหมดแล้ว เดี๋ยวรอชมสภาพตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต รื้อตู้ก่อน คันนี้ยังไม่เคยถอดล้างตู้มาเลยนะครับ น่าจะเดิมๆโรงงานมาเลย เดี๋ยวมาดูสภาพกัน ว่าจะ สกปรกแค่ไหน วันนี้ลมแรงมากเลย โอ้ฝนทำท่าจะตก
ดูจากสภาพนะครับ เปิดออกมาแล้วไม่น่ารอดนะครับ ไปต่อไม่ไหวครับ ตู้ตันมากเลยนะครับนี่ น่าจะ โอ้หลายปีอะไม่เคยได้ล้างอะ ดูท่าน่าจะแบบ ออกมาจากศูนย์เลยอะยังไม่เคยล้างอะ สังเกตรอยรั่วนะครับ คราบน้ำมันสีดำๆข้างบนนะ นี่ที่ผมชี้ให้ดูข้างบนเนี่ย ไปต่อไม่ได้ครับ มาดูนะครับนี่นะครับ ตู้แอร์ใบใหม่กับใบเก่านะครับ คนละอย่างกันเลยนะครับ สภาพนี่ ใบเก่านี่ตัน เนื่องจากการใช้งานเป็นเวลานาน ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะถอดท่อทางเดินน้ำยาออกไปล้างให้สะอาดนะครับ ให้ขาวจั๊วะ แล้วค่อยติดตั้งกลับเข้าไปใหม่นะครับ
นะครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับเราทำความสะอาดเห็นนะครับขาวๆหมดแล้วเนี่ย ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนตู้ ใหม่คันนี้ตู้แอร์รั่ว เปลี่ยนตู้ใหม่ล้าง ภายในใหม่เป่าฝุ่น แล้วก็กำลังจะประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูตอน ขั้นตอนการแว็กเติมน้ำยาเช็ครั่วนะครับ ตัวนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นขั้นตอนการ อัดลมเช็ครั่วแล้วก็ แว็กเติมน้ำยาแอร์เดี๋ยว ดูไปเรื่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ ประกอบคอนโซลแว็กเติมน้ำยา ตรวจสอบความเย็นเป็นที่น่าพอใจแล้ว ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ